มาครับยาริส ATIV ปี 24 นะครับเลขไมล์แค่ 15,000 เท่านั้นนะครับ คันสีดำทะเบียนนะครับ 4576 แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับ 1.2 ตัว Smart ATIV ตัว New นะครับ รถปี 2024 เลขไมล์แค่ 15,000 เท่านั้นนะครับ ราคาดีด้วยนะ ราคา 499,000 ครับพี่ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 นะครับสำหรับคันนี้ ย้ำอีกทีว่ารถปี 24 นะครับ เลขไมล์15,000 โคตรน้อยครับ โอ้โห นะ มาอยู่กับผมแล้วเรียบร้อย แถมได้คันสีดำด้วยนะครับ ออปชั่นตัว Smart นะครับ บอกเลยว่า เพียบแน่นอนนะครับ กล้องถอยของแท้ด้านในเบาะดำแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ ทั่วประเทศ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับคันนี้รอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์ยาริสมือ 2 คัดเกรดต้องที่นี่เท่านั้นนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับหรือใครที่มีเพื่อนที่สนใจตัวนี้อยู่เนาะอยากได้รถคัดเกรดนะครับแชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ผ่านมาเนาะนะครับสำหรับยาริสผมก็ปล่อยไปแล้วประมาณเกือบ 40-50 คันนะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับเรื่องคุณภาพและเรื่องความชัดเจนนะครับผมที่สุดแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยเนาะคันนี้คือคันสีดำนะครับรถปี 24 เลขไมล์ 15,000 เท่านั้นนะครับกับยาริสตัว ATIV นะครับเป็นตัว New เนาะ 1.2 ตัว Smart นะครับรถปี 2024 เลขไมล์ 15,000 เท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาดีด้วย 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 ครับ นะป้ายทะเบียน 4576 นะครับแคปเราส่งหาผมได้ทันทีเนาะไฟด้านหน้าเป็น Full LED แล้วเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าออปชันตัว Smart นี่ผมว่าเหลือใช้นะครับ มันมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับมันมีทั้งหมด 4 รุ่นเนาะก็จะมี Sport Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวรองท็อปนะครับแต่ออปชันที่ให้มา Toyota ไม่กักแล้วนะครับก็ไฟด้านหน้ามาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะครับแบบ cross เนาะที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Daytime LED แล้วเรียบร้อยเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของตัวแก็บตัวอะไรนะครับอยู่ในสภาพดีเลย นี่ครับโอ้โหคันสีดำดำเงาจนแบบไม่เห็นสันเหลี่ยมนะครับ นี่ครับคันสีดำสีแห่งอำนาจต้องไวๆกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ และที่สำคัญในส่วนของฝากระโปรง นะครับสันเหลี่ยมคมๆเงาๆแบบนี้เลยนะรถตัวจริงสวยมาก นะครับแล้วก็เก็บทั้งซ้ายและขวาเลยพี่นะครับแล้วก็สภาพของโคมไฟรอยหินกระเด็นแทบไม่มี นี่ครับตัวแก็บ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กปัดเงา two-tone นะครับมาพร้อมกับยางดันลอปปีผมดูปีให้นะปี24ปี24นะครับก็เอาไปใช้งานยาวๆพี่ นะครับแล้วก็กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยในส่วนของคันนี้ไม่มีกันสาดให้แต่อยากได้นะครับของแถมแค่นี้ผมจัดการให้ได้ นะครับโดยรวมถือว่าโอเคเนาะสเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าแจ่ม นะครับถามว่าสีดำนะครับพี่ มันสวยไหมสำหรับยาริสผมบอกเลยว่าสวย นะครับสวยงามมากแล้วก็ล้อแม็กนี้รอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีทั้ง4ล้อ นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ไฟด้านหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ นี่ครับเป็นแบบ lining นะไฟเบรกนะครับเป็นแบบเส้นแบบนี้ นะครับก็ให้มาความหรูหรายิ่งขึ้น นะครับแล้วก็กล้องถอยบอกเลยว่าโคตรชัดมาออปชั่นของแท้นะครับมีมาให้สำหรับตัว Smart นะครับก็ถือว่าสวยใหญ่กว่า Vios แน่นอนนะใหญ่กว่า Vios กว้างกว่า Vios นะครับสูงกว่า Vios นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่มาทดแทนในส่วนของตัว Vios นะครับแต่เครื่องยนต์จะได้ในส่วนของตัว 1.2 นะครับอยู่ที่ 94 แรงม้า ผมว่าเหลือเฟือในการใช้งานครับวิ่งต่างจังหวัดได้สบายอยู่แล้วเพราะว่าระบบหม้อน้ำนะครับแล้วก็ระบบกระจังด้านหน้านะครับห่างกันช่องลมระบายความร้อนได้เร็วแน่นอนออกแบบมาดี นะครับถือว่าสวยครับสำหรับคันนี้เนาะใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับแล้วก็ด้านในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ นะครับตรงกลางเป็นผ้าเนาะก็ระบายความร้อนได้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังจุดชาร์จ USB มีมาให้นะครับถือว่าครบจบให้มา2ตำแหน่ง สภาพหลังคาด้านบนครับสีสวยไฟสีขาว LED แล้วเรียบร้อย นะครับ นี่เกือบ LED เกือบเต็มระบบนะครับแล้วก็ในส่วนของ name plate ที่เป็นในส่วนของสแตนเลสนะครับ304เนาะตัวกันรอยนะครับก็ยังไม่ลอก นะครับโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าโอเคใครได้ไปยังไงคุ้มแล้วก็ในส่วนของนี่ครับ QR code นะครับจากกระจกมองข้างของแท้จากศูนย์ก็ยังไม่ลอก นะครับคันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือ นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือ นี่เลยพี่ นะครับถือว่าสวยนะ พวงมาลัย multifunction นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะในส่วนของออปชันนะครับ เรามาดูในส่วนของคาน B ก่อนแล้วกันนะครับตัวคาน B หัวน็อตนี่ก็คมกริบ คันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่า นะครับฟิล์มเป็นของเอ็กต้าโอ้โหฟิล์มยี่ห้อด้วยนะครับมาในขนาด หน้า 40 รอบ 60 เนาะก็เป็นในส่วนของตัว standard อยู่แล้วนะครับขับตอนคืนนี้ก็ดูแลดูง่ายนะครับตรงนี้เป็นหนัง ตรงขออภัยนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับให้สีน้ำตาลมาก็จะเหมือนกับหนัง เนาะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า สามารถปรับตั้งออโต้ได้นะครับเหมือนแคมรี่ เนาะแล้วก็กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีมาให้ตัวล็อกกระจกมีมาให้ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อย เนาะที่สำคัญหมวดกันล้อฟรี auto run มีครบจบเลย แล้วก็เบาะคู่หน้าครับไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเพจนะครับถุงก็ยังไม่ได้แกะยังไม่ลอกนะตัวฟิล์มเขา ผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะครับ ตรงนี้กุญแจเขาเป็นระบบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะครับ อึบอึบอึบ นะครับ กุญแจเขาเป็นระบบ keyless นะครับเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้คือข้อดีของตัว Smart นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับแป๊บหนึ่งนะ กุญแจผมเอาวางไว้ไหนเอ่ย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่นี่นี่นี่อยู่นี่ครับโอเคเห็นแล้ว นะครับเสียเวลาไป โอเคกุญแจเป็นแบบนี้นะครับสามารถเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้นะครับปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลย เนาะแล้วก็เป็นระบบ push start อยู่ฝั่งนี้เนาะเหยียบเบรก นี่เลยนะ โอ้โหแอร์ระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนใหญ่มาก นี่เลยนะครับมีการแจ้งเตือนว่าล้อไม่ตรง นะครับแล้วก็ระบบแจ้งเตือนรถออกจากนอกเลนทำการปิดเซ็นเซอร์อยู่เนาะแต่ใครอยากเปิดนะครับสามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาเราออกจากเลนมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนเนาะติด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 นะครับเพื่อการคนหลับในนะครับระบบความปลอดภัยมีมาให้นะครับแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรอยแหวนขูดไม่มีหน้าจอแตกต่างจากตัว สปอร์ตแน่นอนนะครับก็จะดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับสามารถเชื่อมต่อสามารถรองรับแล้วกันนะครับนะรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ในส่วนของ Android Auto ได้นะครับหรือคันไหนไม่มีส่วนมากตัวสปอร์ตจะมีในส่วนเฉพาะตัว Android นะครับแต่สามารถไปปลดล็อกแอปได้นะครับในส่วนของ Apple CarPlay ที่ศูนย์ Toyota ได้ นะครับแล้วก็ข้อดีของตัว Smart นะครับคือกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้จากทาง Toyota ถามว่ามันอยู่ตรงนี้มันบังหรือเปล่าไม่ได้บังนะครับนี่ เวลาเรา ใช้งานนะครับตรงปีกในส่วนของกระจกมองหลังตรงนี้มันก็จะบังอยู่แล้ว นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาดีนะครับตรงนี้ก็ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะ ในส่วนของถุงหน้าจอรถปี 24 พี่เลขไมล์ 15,000 เท่านั้น นะครับก็ถือว่าสวยเลย นะครับแล้วก็คู่มือมีให้ครบนะครับคู่มือตรงนี้เนาะ นะครับไฟสีขาว นะครับสว่างมาก นะครับตรงแดชบอร์ดตรงนี่ครับโอ้โหตัวเกียร์ ตรงที่พักแขนตรงนี้หุ้มหนังนะครับ หุ้มหนัง สะดวกสบายคอนโซลถือว่าออกแบบมาดีแล้วก็มีในส่วนของ USB ให้2ตำแหน่งแล้วก็มีระบบแจ้งเตือนเนาะสำหรับคนที่ไม่คาด belt นะครับ มีบอกให้แล้วก็ช่อง DC 2โวลต์อยู่ตรงนี้ นะครับก็ถือว่าครบจบผมชอบหน้าจอตรงนี้มากเลยนะแสดงผลข้อมูลเบิ่มเลยครับ ขนาดเกือบ7นิ้วเลยนะ น่าอยู่ประมาณสัก7นิ้ว นะครับแล้วก็หน้าจอนี้8นิ้วหน้าจอใหม่นะครับเป็นหน้าจอของแท้นะของ Toyota นะครับ ตรงรุ่นเลยเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะเป็นยังไง ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าใหม่กลิกสภาพป้ายแดงแน่นอนพี่นะครับการ mark การอะไรจากโรงงานเดิมๆนะครับ4สูบ16 วาล์วขนาด 1.2 ลิตรเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์รหัส BVT-IE นะครับอยู่ที่ 94 แรงม้าแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวแฮชแบ็กอยู่ที่ 92 นะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะขนาดนั้นแต่คันนี้บอกเลยว่าได้เรื่องในความกว้างนะครับในความที่เป็นซีดานของเขาอยู่แล้ว นะครับก็ถือว่าสวยเนาะนี่ครับ เสียงเครื่องยนต์โดนปกตินะครับ รถเดิมรอบคันแน่นอน ดีครับตีตาโตโยต้าทุกจุด นะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เนาะเกิน 2 ปีผมเปลี่ยนทิ้งให้ครับแต่คันนี้ warranty น่าจะยังอยู่นะครับน้ำมันเครื่อง warranty อยู่แน่นอน นะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวหัวน็อตนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ คือรถเรามี warranty อยู่แล้วนะถ้ารถมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน 100% อยู่แล้ว นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะเพราะว่าเพชรยนต์เนี้ยเปิดทำการมา 24 ปีครับชื่อเสียงก็ติด1ใน 10 ของประเทศอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องคุณภาพรถเราได้ที่ 1 ของประเทศเนาะก็ไว้ใจได้ นะครับสุดท้ายนี้ครับหน้าก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ